ครับก็ขอสวัสดีนะครับกับผมนายจำนงเกษมดาย อายุ ห้าสิบเก้า ปีนะครับ ผมเป็นเกษตรกรนะครับ ออยู่ที่ตำบลวังม่วงอำเภอวังม่วงนะครับ การทำการผลิตมันสำปะหลังนะครับแบบ ปลูกแนวนอนนะครับการปลูกมันสำปะหลังได้ปลูกเป็นแนวนอน หลายๆพื้นที่นะครับก็เคยปลูกแนวตั้งนะครับแต่ก็ทดสอบด้วยตัวเองนะครับการปลูกมันสำปะหลังแนวนอนนั้นจะได้ผลผลิตเท่าไหร่ นะครับซึ่งก็ไม่ได้แตกต่าง กับการปลูกแนวตั้งสักเท่าไหร่นักนะครับการได้ผลผลิตของมันสำปะหลังในแต่ละ ปีนะครับ การจัดการศัตรูพืช ในแปลงนะครับเช่นโรคใบด่างมันสำปะหลัง นะครับเพลี้ยแป้งลายแดง นะครับหนอนกระทู้ข้าวโพด นะครับลายจุดนะครับซึ่งเป็น มหันตภัยเป็นศัตรูพืชของข้าวโพดนะครับซึ่งชาวเกษตรกรก็ประสบปัญหากันมาตลอดและก็มีวิธีแก้ต่างๆนะครับโดย การใช้ การจัดการศัตรูพืชนะครับโดยใช้วิธีผสมผสานนะครับกับหนอนกระทู้ข้าวโพดรายจุดนะครับเมื่อปลูกข้าวโพดแล้วนะครับหลังปลูกนะครับข้าวโพดขึ้นมาได้ประมาณสิบห้าวันนะครับลำดับแรกนะครับก็ต้องใช้ ยาปราบศัตรูพืชนะครับครับเมื่อข้าวโพดได้สี่สิบห้าวัน นะครับก็ใช้ วิธีผสมผสานนะครับใช้แมลงหางหนีบซึ่งเราทางศูนย์เราได้จัดเลี้ยงนะครับแมลงหางหนีบเพื่อปล่อยนะครับไปจัดการกับหนอนกระทู้รายจุดในไร่ข้าวโพดนะครับ ศูนย์ของเรานะครับซึ่งเป็นศูนย์เฝ้าระวังนะครับและป้องกันการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังนะครับ ครับสำหรับความภาคภูมิใจนะครับกระผมนั้นนะได้เป็นอาสาสมัครเกษตร นะครับซึ่งอยู่ในหมู่บ้านและชุมชน ซึ่งกระผมเองนั้นก็ได้ รับความรู้นะครับจากเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดและองค์กรของเกษตรนะครับซึ่งได้ให้การอบรมและก็แนะนำ นะครับวิธีการต่างๆนะครับเพื่อจัดการ กับศัตรูพืช นะครับและจัดการดินและปุ๋ย นะครับซึ่งถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับไปสู่ชุมชนเกษตรกร นะครับในพื้นที่นะครับแล้วก็มีการแนะนำเกษตรกรในการขึ้นทะเบียนเกษตรกร นะครับ ครับสิ่งที่กระผมทำมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมานี้นะครับเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร นะครับในชุมชน ทุกๆหมู่บ้านนะครับที่กระผมได้เคยไปสัมผัสและเคยไปแนะนำกับเกษตรกรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในการที่เกษตรกรแต่ละหมู่บ้านนั้นประสบปัญหาไม่เหมือนกัน นะครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรนั้น นะครับได้ อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน